รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ตะเอ๋อ้าวสวัสดีครับ มองรอบทิศกระชับมิตรชุมชนนะครับ วันนี้นิกกี้มาใกล้ถึงอำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงรายนะครับ ด้วยสภาพแวดล้อมและภูมิอากาศที่เหมาะสมนะครับทำให้ส้มโอของเวียงแก่นเนี่ยเป็นส้มโอมีคุณภาพดีระดับส่งออกนะครับ และส่งขายขึ้นห้างในหลาย ๆ ประเทศ ทั้งในยุโรปและเอเชีย
กว่า 20 ปีมาแล้วที่เกษตรกรในตำบลม่วงยายอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายได้นำพันธุ์ส้มโอจากจังหวัดนครปฐมมาปลูกและได้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจจนมีการขยายพื้นที่เพาะปลูกส้มโอไปอีกในหลายตำบลวิสาหกิจชุมชนส้มโอเวียงแก่นเพื่อการส่งออกจึงกลายเป็นศูนย์รวบรวมส้มโอส่งออกของเกษตรกรผู้ปลูกส้มโอกว่า 900 ราย
ส้มโอทั่วประเทศไทยในเวียงแก่นส่งไป EU ได้ เพราะว่ามีโรงคัดบรรจุได้มาตรฐาน GMP ของกรมวิชาการเกษตร เกษตรกรทุกท่านที่ว่ามาทำสวนส้มโอต้องมี GAP ปีหนึ่งเราจะผลิตส้มโอส่งไปทั้งยุโรปทั้งประเทศจีนฮ่องกง ปีที่แล้วได้อยู่ 170 ตู้คอนเทนเนอร์ ตู้หนึ่งประมาณ 20 ตัน ก็ได้เงินเข้าในเขตอำเภอเวียงแก่นเป็นกอบเป็นกำ
พี่สมศักดิ์ครับ อยากรู้ว่าปลูกส้มโอกันมานานหรือยังครับพี่ครับ
ครับส้มโอเวียงแก่นเราเริ่มปลูกมาเมื่อประมาณปี 2532 หลังจากนั้นเมื่อมาปี 40 ผลผลิตงอกงาม ผลโตไม่มีโรคไม่มีแมลงแล้วก็ตอนนี้นี่มีออเดอร์
ฮะ
เพื่อการส่งออกทั้งหลายประเทศ
ครับ
มีทั้งตลาดยุโรป ตลาดเอเชียก็มีฮ่องกง
ครับ
สิงคโปร์เวียดนาม
อืม
ลาวมั่ง ที่เราปลูกก็มีอยู่ 3 สายพันธุ์ สายพันธุ์ที่ 1 คือขาวทองดี ขาวทองดีนี่เราต้องส่งไปแถบฮ่องกง แถบยุโรปและก็ขาวใหญ่ขาวน้ำผึ้งส่งไปทางประเทศจีนทางคุนหมิง
ครับ แล้วของยุโรปคือสายพันธุ์อะไรฮะ
ขาวทองดีกับเซลเลอร์
น้องนิกกี้ขอชิมหน่อยได้ไหมครับ
ครับได้
ต้องบอกว่ารสชาติของส้มโอเวียงแก่นครับ อร่อยคุ้มค่ากับการดั้นด้นมาถึงที่นี่จริงๆครับพี่สมศักดิ์ครับ
ส้มโอเวียงแก่นที่ส่งไปตลาด EU มีแห่งแรกแห่งเดียวในประเทศไทยที่อำเภอเวียงแก่นเท่านั้นแหละ
ส้มโอเวียงแก่นผิวสวยรสชาติดีไม่มีโรคจุดดำและแมลงจึงเป็นที่ต้องการของตลาดต่างประเทศสามารถสร้างมูลค่าการส่งออกเป็นเงินหลายล้านบาทต่อปี ปัจจุบันอำเภอเวียงแก่น คือแหล่งผลิตส้มโอเพื่อส่งออกไปจีนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ
จุดเด่นของกลุ่มนี้นะครับ จะขึ้นอยู่กับการจัดการทำบัญชีของกลุ่มนะครับ เพราะกลุ่มนี้เขาจะมีระบบในการจัดการที่ดีนะครับ ซึ่งธกส.ก็มีหน้าที่ในการสนับสนุนบางส่วน เสร็จแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดของกลุ่มนี้ก็คือในเรื่องของผลิตภัณฑ์ของส้มโอนะครับ ซึ่งเป็นที่ยอมรับของตลาดต่างประเทศนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็ติดชายแดนนะครับ แล้วก็ติดชายแดนของอย่างน้อยก็2ประเทศด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศลาวพม่า แล้วก็สามารถส่งออกไปยังประเทศจีนได้นะครับ แล้วอีกปีหน้านะครับ เราก็จะเปิด AEC อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็น บทบาทที่สำคัญนะครับที่กลุ่ม นี้จะต้องพัฒนานะครับ แล้วก็มองอนาคตข้างหน้าเพื่อที่จะก้าวหน้าต่อไป
หลังจากที่เราได้ผลผลิตนะครับ มาจากสวนแล้ว เราดำเนินการต่อไปยังไงครับ
ก็มีการคัดแยกเกรดของส้มโอ คัดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ส่งเข้าไปเครื่องล้างล้างแว็กแพ็คกล่องบรรจุกล่อง
ครับ
เตรียมพร้อมที่จะขึ้นตู้คอนเทนเนอร์เพื่อการส่งออกครับ
ยอดขายต่อปีเป็นยังไงบ้างครับกำนันครับ
ครับ ปีนี้คาดว่าเราจะส่งออกทางตลาดเอเชียและตลาด EU รวมทั้งหมดจะได้ประมาณ 180 ตู้คอนเทนเนอร์ตู้ใหญ่เลยนะครับ
อย่างนี้แบบกลุ่มของเราครับ ได้ร่วมมือกับหน่วยงานไหนไหมครับ
เมื่อก่อนนี้เราจ่ายบิลขาว ตอนนี้เราไปร่วมมือกับธกสยกทุนมาให้เราประมาณปีละ 2-3 ล้าน
ครับ
แล้วก็มาซื้อเงินสดกับเกษตรกรไปเลย
โอ้ คุณผู้ชมครับ วันนี้ส้มโอเวียงแก่นนะครับ ได้แสดงให้เห็นถึงความร่วมมือร่วมใจของเกษตรกรผู้ปลูกส้มโอนะครับ ได้สร้างมาตรฐานการส่งออกส้มโอไทย ให้โด่งดังไปไกลทั่วโลก
สนับสนุนโดย ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เคียงคู่รู้ค่าประชาชน